ลาออกจากตำแหน่ง CEO
แม่บอกว่าฉันชอบสั่งจังเลยเพราะว่าฉันเป็นประธานบริษัท
บอยกมาแม่เป็น
<laughs>
CEO CEO ลาออกจากตำแหน่ง
เออ
CEO จะบอกแม่นะ
<laughs> ฉันเป็นประธานบริษัทฉันสั่งหมดจ้า
จะมาเป็นลูกน้องพี่หยก
เออเอามีดเย็ดมัดว่าบัดเรียบร้อยลาออก
เออฉันเป็น ประธานบริษัทฉันเป็นลูกน้อง
เป็นเดี๋ยวมาเป็น
แม่
อะไรนะแม่บ้าน
<laughs> แม่บ้านนั้นวะ
อันนั้นคือมือนึงกับตั้งอันนั้นมือนึงกับตั้ง
นี่
CEO ตายแล้ว
<laughs> ความในใจแม่กู <laughs> นะครับ นี่ มะนาวสวยๆ มีฟักทองมีบวบ
ก็ไม่เดี๋ยว
เห็นแต่ใบ <laughs> ผลยังบ่ออก เบิ่งอย่างเดียวค่ะ อันนี้ สวย <laughs> ไม่มีใครยกสองคน <laughs> ไม่มีใครยก อยู่สองคน นี่ช่วงนี้ก็
หัวมันกระทุงขึ้นตัวเป็นอย่างยัง
เนี่ย คือช่วงนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องออกไปไหนจะใช้มุมนี้นะครับบอกมันว่ามึงช่วยยาวไวๆ
นี่เอาแล้วอันแรก
CEO สั่ง แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อย
ความยาวบ่มี
พอมันยาวใช่ไหมค่อยลากลงมาตรงนี้ใช่ไหม
เออถูกแล้ว
นี่ไงต้นนี้จะขึ้นอยู่เล็บมือนางเดี๋ยวมันก็ขึ้นย่านแต่บ้าพาไปบ่ฟังคุณแหละ
<laughs> เนี่ยมึงอยู่บ้านกูนะมึงต้องรีบขึ้นไปกูจะใช้
พูดไม่เพราะ
นี่เด็กมันก็ค่อยมา
<laughs> คุยกับต้นไม้
จันเอานี่เด็นี่พวงคามกำลังขึ้นจะหน่อยได้ตัดออกพร้อมหมดแล้ว
นี่มันก็ค่อยมา เราติดต่อว่ามืดอีกแล้ว
<laughs>
ก็มือแทบสิละ อันมีอยู่จ้าเก็บไปกินแล้วมันคือยายกับมีตัว
ผักเยอะ
สวยมากินอยู่
ดู
ยายหน่วยใหญ่ๆแต่ว่าหน่วยน้อยมันล้นอยู่เก็บมากินอยู่
กะเพราน้อย <laughs> เยอะนะครับ
ไม่ได้เก็บมันลวก
นี่แหละบางทีก็รับลมอยู่ที่บ้านนะครับ
โอ้ยเหม็นหนู
นี่เลย
ไอ้รัดเอาไอ้พันเอาเห็ด
นั่งไปก็ดูผักไป <laughs> กูแก่แล้วเหรอเนี่ย <laughs> ไม่ใจนะไม่ใจนะ
ถอดแมสจะโอ้
นี่
ย่าเพิ่นเก็บไปละเพิ่นแกงกินมื้อนึงมื้อหลังมาเพิ่นได้เอามาให้
อ่อนๆกันอยู่หน้าบ้านนี่แหละลมมันก็จะเย็นๆเนาะแล้วก็จะเป็นที่โล่งๆแล้วก็
ตา ตรวจงานให้แน่
สบายครับ อากาศดีๆไปละ